เปิดห้องนอนทายาทแสนล้าน ไม่เคยเห็นมาก่อนมีสวนสนุกในห้องด้วย พูดถึงดาราในวงการตอนนี้ แต่ละคนก็มีครอบครัวที่อบอุ่นมาก วันนี้เราเลยจะพามาดูบ้านของมาร์กี้ราศีและป๊อกจิราธิวัฒน์ล่าสุด พวกเขาได้พามาเปิดห้องนอนของน้องมีก้าและน้องมีย่าเป็นห้องนอนที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะมีสวนสนุกในห้องด้วย แถมจัดตกแต่งมาเพื่อลูกแบบเต็มเปี่ยม และอีกอย่างได้มีการวางแผนจัดสรรเพื่ออนาคตไว้เต็มรูปแบบ ถือว่าเป็นครอบครัวที่มีการวางแผนที่ดีมากเลยล่ะค่ะ